อีกแล้ว
สึนามิคลื่นลูกที่สองมาแล้วของรัฐบาลเศรษฐา
ครับ กฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยคลัง
วิจารณะ ครับก่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเป็นปลัดกระทรวงการคลังมาก่อน
คนอาจจะลืม เป็นปลัด จริงๆเป็นลูกหม้อของกระทรวงการคลังรับราชการและก็เติบโตในกระทรวงการคลังแต่นั่นไม่ใช่สาระหรอก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ อืม
สาระคือเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับ
ในการปรับครม.
อืม
รอบนี้ซึ่งแต่เดิมเขาก็ยังเป็นอยู่
ครับ
เขายังรักษาไว้ประเด็นคือคนอาจจะลืมด้วยซ้ำ
อืม
ว่ารัฐมนตรีช่วยคลังมีทั้งสามคน
<laughs> คืออย่างนี้
ใช่ไหม
เดิมเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือนายก
ใช่
แล้วนายกมีรัฐมนตรีช่วยสองคนหมายถึงรัฐมนตรีคลังเนี่ยมีรัฐมนตรีช่วยสองคนคือคุณจุลพันธ์
ครับ
มาจากพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวกับนายก
ครับ ครับ
อีกคนหนึ่งคือคุณกฤษดาจีนะวิจารณะเนี่ยแหละแต่มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ ครับ
และพูดตรงๆรัฐมนตรีช่วยสองคนนี้มีบทบาทสูงมากในการทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระทรวงการคลังในยุคที่นายกเป็นรัฐมนตรีคลังเพราะว่านายกงานหนักงานเยอะก็ต้องแบ่งสองคนนี้ก็แบ่งงาน
อืม ท่านท่านไม่ว่างหรอกท่านไม่ว่าง ครับ
กันทำอยู่กันสองคนอืม
ก็ชัดเจน ฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาก็ดูดิจิทัลวอลเล็ต
ถูกต้อง
คุณจุลพันธ์
อ่า
ฝั่งคุณคุณกฤษดาเขาก็ดูหน่วยงานอื่นๆกันไป
คุณกฤษดา <coughs> ถูกต้องดูธนาคารธนาคารเลยว่าไป
พอมันมีปรับครม.รอบนี้
ครับ
ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเขาต้องการ
ถูก
คนมาคุมกระทรวงการคลังแทนนายกเพราะว่านายกท่านไม่ค่อยมีเวลา
ครับ อืม อืมอืม
ก็ได้รัฐมนตรีมา
ครับ
ได้คุณพิชัยมา
อ่าได้คุณพิชัยแล้วก็
คราวนี้รัฐมนตรีช่วย
อีกคนหนึ่งอวยยศอวยยศ
ก็ต้องเอาคนที่รู้เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
อย่างถ่องแท้ก็คือคุณอ๊อฟเผ่าภูมิ
ครับ คุณเผ่าภูมิ ผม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 คิดว่าคุณเผ่าภูมิเนี่ยผลงานเข้าตาถ้าพูดกันตรงๆออกสื่อตลอดเวลาอธิบายเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตตลอดอืม
อ่าเขาตาเขาตา ใช่ อ่า ก็น่าจะครบ
ครับ
ลงตัว
อืม
พรรคเพื่อไทยมีรัฐมนตรีสามคนในกระทรวงการคลังใช่ไหมรัฐมนตรีว่าการหนึ่งรัฐมนตรีช่วยสอง
ใช่ ครับ ครับ
ทีนี้
รวมบวกรวมไทยสร้างชาติเข้าไป
รวมไทยสร้างชาติมาอีกหนึ่งเนี่ย
อ่าซึ่งมาก่อนอยู่แล้วนะเออเออ
มันกะ เออเขาอยู่ก่อนเขาอยู่ก่อนมันมีข่าวสองกระแสผมจะมาสอบถามคุณเนี่ย
ครับ ครับ
กระแสหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
จริงๆตอนปรับครม.เนี่ย
ครับ
คุยกันแล้วว่าจะขอแลก
อืม อ่า
ขอแลกโควต้า
ครับ
คือเอารัฐมนตรีช่วยออกรัฐมนตรีช่วยคลังออก
ครับครับ
แล้วให้เป็นโควต้ารัฐมนตรีช่วยกลาโหม
อ่า
ก็มีชื่อพลเอกณัฐ
ครับ
ใช่ไหมณัฐพงษ์
อ่า
นาคพาณิชย์
ครับ
ที่เป็นที่เพื่อนพลเอกประยุทธ์เลขาสมชเก่า
เลขาสมชเก่าอ่าใช่
ก็เป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติซะ
ครับ
เอาเอาโควต้ารัฐมนตรีช่วยคลังออกซะ
ครับผม
ก็ก็วินวินจบ
ครับ
อันนี้จริงไหมจริงไหม
ก็ก็เป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
เป็นไปได้แต่ว่าผมผมผมว่าอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหลักโดยด้วยซ้ำความเป็นไปได้หลักคือหมายถึงว่าคุณอ๊อฟงี้คือขอแลกแล้วไม่แลก
กับ เออ เหรอ แล้วคุณไม่ฟังอีกข่าวหนึ่งเหรอมันมีอีกข่าวหนึ่งด้วยนะ
อ่ะอีกข่าวหนึ่งก็ได้อ่ะอีกข่าวหนึ่ง
คุณไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไปอีกข่าวหนึ่งมันจะกลับตาลปัตรเลย
อืม อืม
มันมีอีกข่าวหนึ่งบอกว่า มันข่าวนี้คือเมื่อกี้คือบอกว่าแลกใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือตัดเลย
อืม
จริงๆอ่ะไม่สนใจหรอก
อืม
พรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
พยายามจะพรรคเพื่อไทยพยายามจะเฉดตัวออกจากรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ก็คือจริงๆมีชื่อโควต้ารัฐมนตรีกลารัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นพลเอกณัฐพงศ์
อืม ครับ
ก็ไม่เอา
อืม
รัฐมนตรีช่วยคลัง
อืม
เอาไว้ก็ได้แต่มาแบ่งงานแบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแบ่งยังไง
ครับ อืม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 
ให้ไม่มีบทบาท
ครับ
คือเหมือนที่ผัวส่งพรรค
อืม
รวมไทยสร้างชาติซะ
อืมอืม
บทบาทให้มันหายไป
ครับ
ตัดความสัมพันธ์กับพรรคที่มีความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์ซะ
อืม
มันมีข่าวแบบนี้ด้วย
อืม
เชื่อใครดีวะ
<laughs> ผมผมว่าเราวิเคราะห์กันแบบความเป็นจริงดีกว่า
เออ
ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่า
เออ
รอยร้าวหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคร่วมมันไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าแล้วผมก็คิดว่าเท่าที่ผมรู้มาคุยกับแหล่งข่าวเนี่ย
อืม อืม
ก็มีความพยายามที่หลายพรรคการเมืองอยากจะเป็นเจ้ากระทรวงเอง
ครับ
คือยึดกระทรวง
อืม
ถ้าเราพูดกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็บอกว่าพลังประชารัฐยึดกระทรวงเกษตร
เออ
เพราะนั้นกระทรวงการคลังเนี่ยก็อยากเป็นพรรคเดียวไปเลยคือพรรคเพื่อไทยอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขานิ่งสนิทเลย
อืม อาๆเขาไม่เขาบอกว่า
ปรับครม.รอบนี้คนที่นั่งยิ้มแล้วก็ไม่มีปัญหาที่สุดเลยเนี่ยคือพรรคเพื่อพรรคภูมิใจไทย
เขาบอกว่า จริงๆเขาสูตรเดียวกับสมัยประยุทธ์นะคือแบบอย่ามายุ่งกับผมผมโอเค
อ่า อ่ะแล้วคุณออฟไปดูนะส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเป็นเจ้ากระทรวงไปหมดเลย
เออ
กระทรวงศึกษาเขายึดหมด
ครับ
กระทรวงอวกระทรวงอะไรเขาไม่ต้องมีรัฐมนตรีช่วยไม่ต้องมีอะไรแล้วเขาก็ทำงานของเขาแม้แต่กระทรวงมหาดไทยเองก็มีรัฐมนตรีช่วยจากภูมิใจไทยสองคนพรรคเพื่อไทยจริงๆก็อาจจะถูกลิบไปด้วยซ้ำตอนแรกอาจคุยกันแล้วอาจจะให้จบแล้วก็โยกกันทีนี้ความเป็นไปได้ที่คุณออฟพูดเมื่อกี้
เออ อาคุณอนุทิน ครับ อืมๆใช่ๆๆ เออ
ที่ผมพูดตอนเริ่มต้นว่ามีการอยากสลับมีจริง
เออ
แล้วมันอยากสลับแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่าคุณออฟรัฐมนตรีช่วยคลังสามคนเนี่ย
เออ อืม
เยอะมากนะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นน่ะในทางการเมืองด้วยซ้ำเนี่ยคือมันมันก็ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้แต่หมายถึงว่าถ้าคุณไปอยู่อีกกระทรวงหนึ่ง
<laughs> เยอะไป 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 อืม
แล้วมีความหลากหลายมากขึ้นอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นพลังประชาเอ่อรวมไทยสร้างชาติส่งคุณสุชาติชมเก่งเอ้ยชมกลิ่นเนี่ยไปอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ไม่ให้อยู่ละที่พลังประชารัฐก็ถูกแบ่งงานแล้วก็กระจายความเท่ากันในแง่ของการทำงานเพราะว่าหัวหน้ากระทรวงพาณิชย์คือคุณภูมิธรรมก็เพื่อไทย
อา ชมกลิ่น เออ แรงงานอืม อืม อืม
ลงมาก็ภูมิใจไทยอีกอันหนึ่งก็รวมไทยสร้างชาติก็กระจายกัน
เออ เออ
ทีนี้พอคุยกันแล้วไม่ลงตัว
อืม
ก็ใช้วิธีนี้แหละง่ายที่สุดก็ถึงเวลานายกก็พูดเมื่อวานบอกว่าก็ต้องให้เกียรติรัฐมนตรีตอนที่แบ่งว่าจะให้ใครดูแลงานจัดการอะไร
บีบออก นี่
อ่า
นี่เป็นเกม
อ้าวแล้วมันเป็นความชอบธรรมในเชิงหลักการนะ
เออ
รัฐมนตรีว่าการจะให้ใครดูแล้วเราเคยคุยกันเรื่องนี้มานานแล้วคุณออฟสมัยก่อนเนี่ยมีพรรคการเมืองพรรคใหญ่ที่เป็นเจ้ากระทรวงเนี่ย
ใช่ๆๆ ครับ
เวลาแบ่งงานให้ รัฐมนตรี
ช่วยเนี่ย
ช่วยดูเนี่ยก็เป็นปัญหามาตลอด
ครับ
รัฐบาลคุณเศรษฐาเองตอนกระทรวงเกษตรก็มีโวยวายกันมาแล้ว
ครับ
ว่าได้ดูอะไรที่แทบจะไม่มีบทบาทเลยด้วยซ้ำ
อืม
ผมจำได้ตอนรัฐบาลคุณประยุทธ์ก็กระทรวงคมนาคม
ครับ
อย่างเงี้ยแบ่งมาก็กลายเป็น พรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นก็แทบไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย
เออ
ในขณะเดียวกันก็ริบอำนาจในการแต่งตั้งบุคคลด้วย
อืม
ริบอำนาจในแง่ของการที่สามารถที่จะจัดการเรื่องงบประมาณได้อีกหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีก
ประมาณ ครับ เออ
เพราะนั้นอันเนี้ยผมว่าในทางการเมืองมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
คุณออฟคนแบ่งงานน่ะ เขาจะไม่คิดหรอ
อืม
แล้วเขาจะไม่รู้หรอว่าผลกระทบตามมามันจะเป็นยังไงเหมือนแบบเราเคยดูสิบอย่างอะ
เออ
วันหนึ่งจัดการใหม่บอกให้เหลืออย่างเดียวอะ
อืม
ไปคุณคุณจะลุกจากตรงนั้นหรือคุณจะพอใจว่าเออดูอย่างเดียวก็ได้อย่างน้อยก็ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ผมว่าไม่ใช่
ตั้งใจมาแล้ว
ตั้งใจ
ตั้งใจมาแล้วมันเป็นเกมอย่างหนึ่งเราเคยคุยกันให้ฟังแล้ว
อืม อืม
เกมของการ เขาเรียกอำนาจต่อรองความเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยมันสูง
ครับ ครับ
เวลาออกแบ่งงานในหนังสือแบ่งงานเนี่ย
อืม ใช่
รัฐมนตรีสามารถเขียน กำหนดว่าคุณดูอะไร
ครับ
คุณดูอะไรบ้าง
ถูกดูขอบเขตไหนด้วย
และกำหนดอำนาจหน้าที่ด้วย
ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะมีทริคว่าดูก็ดูไปเถอะ แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณกับเรื่องบุคคล
อืม อืม ครับ
ก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐมนตรีว่าการ
ใช่
มันก็เท่ากับว่าจริงๆกับคุณไม่มีอำนาจหรอก
ใช่แล้วก็แล้วก็มีการเคยมีการแก้เกมกันด้วยนะผมเคยคุยกับรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ถูกแบ่งงานแบบนี้เขาก็บอกว่าไม่ให้เขาดูเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายได้เลยไม่ให้เขาดูเรื่องงบประมาณได้เลยเขาก็เลยไปออกกติกาว่าใครที่อยู่ในกำกับของเขาอะอย่างน้อยหน่วยงานเหล่านี้เวลาที่จะถูกโยกย้ายหรือจะได้เลื่อนตำแหน่งอะคุณต้องถูกประเมินจาก
เออเออ เออ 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 จากเขา
จากเขาตั้งเกณฑ์ประเมินขึ้นมาเออ
อ่า มันก็มีเกมซ้อนเกม
มีทริคซ้อนเกมกันไปอีกอืม
คราวนี้เกมนี้มันถูก ถ้าตามข้อมูลคุณเอก
ครับ
ถูกตั้งใจ
อืม
แบ่งงานแบบนี้
อืม
เขาบอกว่าเขาแบ่งแบบ
มันตั้งใจแน่ๆครับเพราะแบ่งแบ่งชัดแล้ว
แบบไม่เห็นหัว แบบไม่เห็นหัว
เออ
จริงๆรัฐมนตรีกระทรวงการคลังในหน่วยงานกำกับเยอะมาก
มาก
หน่วยงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกระทรวงการคลัง
อืม
คือกรมภาษี
ใช่
สามกรม
กรมเก็บภาษีกรมหารายได้อะ
อ่า กรมสรรพสามิตกรมศุลกากร
อา
แล้วก็กรม
ครับ
อ่า สรรพากร
ครับ
สามกรมเนี่ยกรมหลัก
อืม
เขาก็
ศุลกากรสรรพสามิตสรรพากรอืม
ใช่ อันนี้เขาก็มอบหมายให้คุณจุลพันธ์
ครับ
เป็นคนดู
อืม
ธนาคารธกส
อา
องค์กรสุรา
ครับ
โรงงานไพ่
อืม
กยศ อะไรพวกนี้
อา
รุ่นหน่วยงานพวกนี้ใหญ่มากนะ
ครับ
กรมธนารักษ์
อา
ใหญ่มากเจ้าของที่ดิน
ครับผลิตเหรียญกษาปณ์เอ่อแล้วก็ที่ดินเป็นจำนวนมาก
แล้วที่ดินจำนวนมากราชพัสดุของเขาหมด
อืม ครับ
เกี่ยว บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรม
อืม
ต่างๆเนี่ย คุณจุลพันธ์ดูหมด
ใช่
ส่วนคุณเผ่าภูมิที่เขาแบ่งให้เนี่ยจะเป็นแนวแนวทิ้งแท้ง
ครับ อา
สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
อืม
อันนี้
สสค
ว่ากันว่าใครได้เป็นผอ.นี้ก็คือว่าที่ปลัด
อืม ถูกต้อง
เพราะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่
ใหญ่
ในทางทิ้งแท้งของกระทรวงการคลัง
อา สสค
อ่า ก็คุณเผ่าภูมิก็ดูทางด้านวิชาการ
ครับ
ดูทางด้าน
อื
นโยบาย
มๆๆ
ถ้าหันไปดูการแบ่งงานให้คุณกฤษดาไอ้ยะ
ครับ ครับ อืม
เหลืออยู่ สองอัน
อืม <chuckles>
อันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ
สบน
สบน
อืม
บทบาทอาจจะพอมี แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ ถ้ามองก็เดี๋ยวบอกว่าใหญ่เพราะดูเรื่องหนี้ดูเรื่องการจัดการภาพรวมทั้งหมดใช่ไหมเออ
อ่า หันไปดูมีอีกไหม ไม่มีว่ะ <laughs> มีอันเดียว
ไม่มีหน่วยงานหลัก
มีอันเดียว
ไม่ได้ดูหน่วยงานหลักเออหน่วยงานหลักมีอันเดียว
คือให้แบ่งให้ดูสบน อ่า แล้วที่เหลือก็เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
อ่า การยาสูบอืม
ยาสูบซึ่งเจ๊ง
ซึ่งมันก็ <chuckles> เป็นรัฐวิสาหกิจที่มันถอยหลังแล้วอ่ะเออ
เจ๊ง อ่าบริษัททิพยประกันภัย เจ๊ง
อ่า <chuckles>
สถาบันคุ้มเงินฝากก็เป็นบทบาททางนโยบาย
ครับ อ่า
แล้วก็ที่สองอันที่เหลือก็เป็นองค์กรมหาชน
องค์กรมหาชนอย่างอันอันอันล่างสุดเนี่ยผมก็จะคุ้นชินหน่อย
เออ
ก็คือเนด้าซึ่งประธานบอร์ดเนี่ยคืออาจารย์นงทองที่ไปพม่าด้วยกันเนี่ย
เออ อ่า อ่า อ่า
ก็หน้าที่คุณอ๊อฟ
เออ
ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
เออเออ
ให้ประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ให้ ลาวพม่าเขมรแล้วก็บางประเทศเท่านั้นอืม
อ่า ครับคือบทบาทเนี่ยโดนลดแบบ
ใช่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาพาดหัวว่า
อืม
ไม่เห็นหัว
เพราะบทบาทเดิมอ่ะแกแกดูอะไรของเดิมนะ
เออเออ
ของเดิมเนี่ยแกดูเยอะของเดิมเนี่ยหนึ่งคือถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยก็คือองค์กรสุราแกดูใช่ไหมธนาคารต่างๆของรัฐแกดู
อืม ครับ อ่า
อ่ะบรรษัทบริการอะไรนะไอ้สินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมอะไรเงี้ยแกดูแล้วแกแกดูหน่วยสามกรมใหญ่
สินเชื่อเออเออเออ อืม
กรมบัญชีกลางกรมสรรพสามิตและสำนักงานสำนักปลัดกระทรวงการคลังเพราะแกมาจากกระทรวงการคลังคือ
โอ้ เออ อ่า แกเป็นปลัดกระทรวงการคลังเก่า
คือแต่เดิมเนี่ยคนมองกันว่าทำไมรัฐบาลคุณเศรษฐาถึงโยกเอาข้าราชการประจำก็คือปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยคือคุณกฤษดากำลังจะเกษียณ
อืม อืม
แล้วก็ออกจากราชการแล้วก็ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเพราะมองว่าเป็นข้าราชการไง
เออ
เป็นข้าราชการประจำอ่าก็จะเข้าใจงานระบบก็เลยให้ดูสำนักปลัดให้ดูกรมบัญชีกลางให้ดูกรมสรรพสามิตก็ใหญ่นะ
เข้าใจงานระบบ อืม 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 เออ
เออตอนนี้
ปรากฏโดนลดแบบไม่เห็นหัว
เหลือหนึ่ง
ไม่เห็นหัวเนี่ย ผมว่าไทยรัฐเขาไม่ได้เขาไม่ได้พลาดแรงเกินไป
เห็นไกลๆเห็นไกลๆ <chuckles> ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
พอนักข่าวไปถามนายกเศรษฐา
อืม
ดูเหมือนไม่ใยดีอ่ะ แล้วดูเหมือนไม่มีใครใยดีแกเลยนะ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวต้องวิเคราะห์กันต่อว่าทำไมนะ
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่า อ๋อ ก็โทรศัพท์ไปบอกท่าน
อืม
ว่าให้ท่านคิดคืนนึง
<laughs>
ให้ท่านคิดคืนนึง
หรือมองว่าท่านเป็นรัฐมนตรีที่มาจากข้าราชการประจำหรือเปล่า
ไม่รู้
สั่งแบบข้าราชการประจำไงอ่ะหมดหมดละอ่ะไป
เฮ้ย คุณเทียบกับตอนที่คุณปานปรีลาออกนะ
อ่า
ออกมาแถลงหน้าเศร้าเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณเศรษฐาหน้าเศร้าเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วใช้คำว่าผมขอโทษนะ
ใช่
ถ้าทำอะไรที่พี่ไม่พอใจผมไลน์ไปขอโทษแล้วด้วยในกลุ่ม
อืม อืมอืม
ในกลุ่มใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษเป็นสาธารณะ
ใช่ใช่
แล้วก็พูดหน้าเศร้าเลยนะ
อืม
แต่นี่อีกแบบนะ พอผมโทรบอกแล้ว
<chuckles> แล้วแล้วจริงๆความ
ก็ท่านคิดคืนนึง
อิมแพค ของคุณปานปรีเพราะว่าผลงานชัดเจนด้วย
เออ
อย่างคุณกฤษดาเนี่ยถ้าไม่อาจไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้
เออ
หลายคนก็บอกเป็นรัฐมนตรีที่ถูกลืมเหมือนกันนะ
เออ
อ่า
ขณะที่หัวหน้าพรรค ของเขาคุณพีรพันธ์
เออ รวมไทยสร้างชาติคุณพีระพันธุ์
สารีรัฐวิภาค
อืม
แทนที่จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะชิบหายแล้วรอยร้าวรัฐบาลหรือเปล่าใช่ไหมแบบโอ้รัฐมนตรีในสังกัดเขาลาออก
อา ครับ อาๆ ๆ อ๋อ ทำไมไปแบ่งงานให้รัฐมนตรีพรรคร่วมได้โควตาแค่คนเดียว
เออ คุณพีรพันธ์ต้องโมโหแน่พีรพันธ์บอกอ๋อลาออกเหรอไม่เป็นไรไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเดี๋ยวหาคนอื่นมาแทนได้เอ้า
อืม <laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็คือยังได้โควตาอยู่เหรอ
เออ
หรือว่ายังไงอืม
เออ ก็เลยงงเลยว่าทำไมดูครับไม่มีใครใจดีแก
อืมๆ
ซะอย่างนั้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้วเบรกใบลาออกมีผลหรือยังอะไรเงี้ยผมว่าไม่ใช่สาระเลยเพราะดูครับไม่ค่อยมีใครสนใจแกเท่าไหร่
อืม ครับๆเออ อื
จะออกก็ออกไป
มๆ ๆ
ก็จบ
ครับ
เดี๋ยวโปรดเกล้าคนใหม่คราวนี้ก็ค่อยมาจับตาดูว่า
เอออืม
จะโควต้ารวมไทยสร้างชาติจะยังอยู่
อืม
ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลัง
ครับ
เหมือนเดิมหรือจะสวิตช์ไปอยู่วันอื่นแต่สำหรับผมนะถ้าผมมีคนมาจีบผมเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังโควต้านี้นะ
อืม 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 เออ
ผมเห็นแบ่งงานงี้นะ
<chuckles>
ผมไม่ไปวะ
มี สอง แบบคุณอ๊อฟ
เออ
มีแบบที่อยากเป็นรัฐมนตรี ให้อะไรก็เอา
อ๋อเหรอ
อา ก็คืออยากเป็นรัฐมนตรีก่อนเนี่ย อากับอีกอันหนึ่งก็คือย้ายกระทรวงข้ามไปเลย
อืม
แล้วไป ไปดูกระทรวงอื่นดีกว่าแล้วก็
เออที่มันแบ่งงานกันมี
อา แล้วมันแบ่งงาน
มีงานให้ทำมีผลงานหน่อยอ่ะ
ใช่ มีคนแซวบอกว่าไปกระทรวงทรัพย์ไหม ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงทรัพย์
อ่าอ่า
เพราะว่ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงอะไม่ค่อยเจอหน้า
ทำไมอ่ะ
คุณพัชรวาท <chuckles> สสก้าวไกลบอก
อ๋อ อันนั้นอ่ะ อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม
<chuckles> บอกกระทู้ทีไรไม่เคยมาตอบ
ไอ
หรือแกออกสื่อน้อยมากที่เกี่ยวกับเรื่องพีเอ็มเรื่องอะไร
เออเป็นผมผมผมอยู่กระทรวงการคลังดีกว่าอันนั้นเหนื่อยเลย
<chuckles> งานอาจจะเยอะกว่า <chuckles> ครับ
งานเยอะอันนั้นงานเยอะ ยุ่งเลยตอนเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละคุณอ๊อฟเออ
เออก็เล่าสู่ฟังแต่ถามว่าผมว่าจะสะเทือนรัฐบาลไหม
อืม อืม
ในมุมผมนะ
ครับ
ภาพลักษณ์สะเทือนอยู่แล้ว
ภาพลักษณ์สะเทือนอา
แต่ว่าเสถียรภาพในความรอยร้าวเนี่ย
อืม ไม่มี
ยังไม่เห็น
อืม ๆ
ยังไม่เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างอย่างที่คุณพีรพันธ์ให้สัมภาษณ์อะ
ครับ
ลูกท่านก็ไม่ได้โกรธอะไรอะเขาบอกโอเคเขาออกก็ออกไปสิ
อืม ๆ อืม
ก็
โฆษกพรรคคุณ คุณอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์
ก็ไม่เออ
ไม่อะไร คุณอัครเดชดูจะจริงจัง แล้วก็ดูจะฟาดฟันกับกระทรวงอุตสาหกรรมมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำไอ้เรื่องแคดเมียมอะอันนี้เฉย
เออเออใช่ใช่ ใช่ไหม
ๆ เลย
เฉยๆเพราะ
อืมไม่โวย ไม่โวย ไม่โวยพรรคแกนนำรัฐบาล
ไม่มีอะไรเพราะผมเลยคิดว่าเสถียรภาพรัฐบาลนี้
อืม อืม
ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายจากเหตุการณ์นี้แต่ในแง่ภาพลักษณ์
ครับ ใช่ อืม
เสียหายนะ
เสียหาย
นี่สองครั้งแล้วนะใช่ไหมตั้งแต่โปรดเกล้าปรับครม.รอบที่สองครม.เศรษฐาสองเนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยลาออกไปแล้วสองคน
ครับ อืม อืมอืม คำถามก็คือว่าเมื่อไหร่มันจะนิ่ง
เออ
แล้วก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าภายในรอบยังไม่ถึงสองสัปดาห์ด้วยซ้ำรัฐมนตรีทยอยลาออกเนี่ย
อืม อืม
คุณอ๊อฟมันก็มีประเด็นในเชิง process เหมือนกัน
อืม
ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแบบเนี้ย
อืม
เออ process ของการแต่งตั้งของการทูลเกล้าโปรดเกล้าเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะถี่จนเกินไปไหม
เออ
อืม ก็ต้องเคาะให้มันจบนะ
ก็เป็นประเด็นเป็นประเด็น ครับ
เออ ผมว่าอันเนี้ยก็ต้องไปคุยกัน แล้วก็เผือกร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรีบไปเคลียร์แหละ
ครับ
ในเชิงของภาพลักษณ์ที่มันอาจจะไม่ให้มันมีปัญหาแบบนี้
ครับ
ปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม
อืม